งานประเพณีไหลเรือไฟที่บ้านดงพอง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นในปี 2567 โดยมีนายเอกราช ช่างเล้า สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่น เขต 4 เป็นประธานเปิดงาน เป็นกิจกรรมสำคัญที่ชาวเมืองศิลาร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนายไพรัตน์ ทวีวาน นายกเทศมนตรี เมืองศิลา พร้อมคณะผู้บริหาร และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมงาน งานนี้มีการไหลเรือไฟโบราณ และเรือไฟประยุกต์รวม3ลำไปตามลำน้ำพอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการน้อมรำลึกถึงพระแม่คงคา และเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีฮีต 12 ตามวิถีชีวิตของชาวอีสาน ในช่วงเดือน 11 ที่ตรงกับวันออกพรรษา นายไพรัตน์กล่าวว่า การจัดงานนี้มีเป้าหมายเพื่อให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศิลาเห็นคุณค่า และความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ซึ่งการไหลเรือไฟนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชุมชน ที่มีความละเอียดอ่อน และประณีต แต่ยังแสดงถึงความร่วมมือในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาวบ้านอีกด้วย ที่ร้านลอตเตอรี่ขอนแก่น บริเวณ 4 แยกไฟแดงหน้า บกจุด1 ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละ 80 บาท และสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลัก หรือหวย N3 ของรัฐบาล พบว่ามีประชาชนจำนวนมากมาแวะซื้อหวย N3 กันอย่างต่อเนื่องในวันที่ 2 ของการเปิดจำหน่าย โดยแต่ละคนมักจะซื้อไม่ต่ำกว่า 3 หมายเลข ในราคาใบละ 20 บาทต่อหมายเลข นายปิยพงษ์ พันธนวิบูลย์ เจ้าของร้านลอตเตอรี่ กล่าวว่า ประชาชนในขอนแก่นให้การตอบรับหวย N3 อย่างดี แม้จะเป็นสิ่งใหม่ แต่บางคนยังไม่เข้าใจวิธีการซื้อ ทางร้านจึงมีพนักงานคอยอธิบายเพิ่มเติมให้ลูกค้ารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เข้าใจง่าย โดยเฉพาะในขอนแก่นที่มีจุดจำหน่ายเพียง 7 จุดเท่านั้น ปัญหาที่พบในช่วงแรก คือการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถจ่ายได้ครั้งละไม่เกิน 2,000 บาท ทำให้ต้องสแกนหลายครั้ง หากซื้อจำนวนมาก ส่งผลให้การซื้อใช้เวลานานขึ้น นอกจากนี้จำนวนเครื่องขายที่มีเพียงเครื่องเดียวต่อจุด ขายยังเป็นอุปสรรคสำคัญ เนื่องจากหากมีลูกค้าจำนวนมาก จะทำให้ต้องรอนาน โดยเฉพาะหากลูกค้ายังไม่ได้เตรียมเลขมาก่อน เหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในขอนแก่นเป็นสถานการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ประชาชน โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กภาพอาวุธปืน และข้อความข่มขู่จะก่อเหตุกราดยิง ในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง พร้อมระบุรายละเอียดอย่างชัดเจน ถึงการเตรียมตัว และการตั้งเป้า ซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก หลังจากที่ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ ผู้ใช้ Facebook รายนี้ได้ปิดบัญชีของตนเองไป อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับทราบเรื่อง และดำเนินการเข้าตรึงพื้นที่ในห้างสรรพสินค้า ดังกล่าว ทันที โดยมีการตรวจสอบความปลอดภัยในทุกโซนของห้าง รวมถึงตรวจกล้องวงจรปิด เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม แม้ว่าจะยังไม่พบความผิดปกติ หรือผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ก็ตาม นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังคง เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างเข้มงวด และติดตามหาตัวผู้รายนี้ต่อไป โดยการตรวจสอบข้อมูลทางกฎหมาย และวางมาตรการด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่